งานเริ่ม8โมงนะครับ ตอนนี้ก็8โมง18นาทีแล้ว บรรยากาศข้างในก็ของขายเยอะอยู่นะครับ มีของขาย เสื้อผ้า แต่ผมสนแค่ตรงนี้แหละครับ ที่กินข้าวเนี่ย อร่อยชัวร์เนื้อตุ๋นโบราณ ก๋วยเตี๋ยวแคะปานิช มีร้านค้าร้านอาหารเยอะอยู่นะครับก๋วยเตี๋ยว สุกี้โบราณ จัดซะหน่อยมั้งอย่างนี้ ก๋วยเตี๋ยวหยิบยำนะครับ ไก่ทอด ร้านปิ่นโตชาวกรุง ร้านเจ๊ปุ้ม ร้านผัดไทยกุ้งสดนะครับ มีร้านค้าเยอะเลย
ทอดไหมคะ อร่อยอร่อยค่ะหอยทอดกรอบๆค่ะ
ครับผมครับ มีสเต็กด้วย ของกินเยอะเลย วุ้นเส้น ทอดมันปลา
รับอะไรดีครับพี่สั่งได้เลยครับ
ขนมจีนน้ำยาก็มีครับมุมนี้ ขนมจีนน้ำยาน่ากินมากๆเลย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ๊จูก็อยู่มุมนี้นะครับ มุมนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ง้อครับผมโอ้โหน่ากินมากๆเลย น่ากินมากๆเลยครับ <laughs> ราดหน้าข้าวมันไก่เพียบเลยครับอาหารมีของขาย ร้านอาหารเยอะเลยครับ ร้านค้าโซนนี้ก็เป็นขนมน้ำหวานนะครับ ร้านค้าร้านอาหารเยอะอยู่นะครับแถวนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีขายของกำลังจัดร้านอยู่ครับยังเช้าอยู่ วันนี้วันแรกนะครับวันนี้วันที่1งานเขามีวันที่1ถึงวันที่3นะครับ เสื้อผ้าแบรนด์เนมต่างๆมีเยอะอยู่ครับ ในเครือสหพัฒน์นะครับในซอยสาธุประดิษฐ์58นะครับผม วันนี้เริ่มงานวันแรกครับวันที่1งานเริ่มวันที่1ถึงวันที่3ธันวานะครับผม ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีอะไรยังไงนะครับ หาข้าวกิน เดินสำรวจร้านค้าแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ยี่ห้อต่างๆนะครับถ่ายไม่สะดวกหรอกครับคนเยอะแล้วก็อีกอย่างเสียงเพลงดังนะครับ มีชุดชั้นในต่างๆอะไรก็มีนะครับ มีกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆนะครับ ชุดชั้นในส่วนเรื่องราคานี่ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าน่าจะถูก เป็นการเขาเรียกว่าอะไรงานแฟร์ของประจำปีของ ICC ก็จะ คน กำลังเริ่มมาแล้วครับมีของขายเยอะอยู่ เสื้อผ้า เครื่องสำอางอะไรต่างๆก็มีเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดชั้นในสตรีนะครับ แบรนด์วาโก้แบรนด์ BSC อะไรต่างๆเยอะเลยครับ เป็นในเครือสหพัฒน์นะครับผม เราต้องเดินไปดูของผู้ชายครับ ของผู้ชายอยู่โซนไหน แอโร่เอกลักษณ์ของเอกบุรุษ โซนนี้ครับแอโร่ เซลล์ 80% เลยนะครับ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายผู้ชายนะครับ แบรนด์แอโร่ ราคาเป็นยังไงบ้าง 1,200 เชิ้ต เหลือ 990 นะครับจากราคาป้าย 1,200 กว่าบาท ซื้อ 4 แถม 1 นะครับ แบรนด์เสื้อผ้าผู้ชายแอโร่นะครับ เสื้อทีเชิ้ตก็มีนะครับโซนนี้เหลือ100 กว่าบาท น่าสนใจมากๆเลย แอโร่ไรท์ มีเยอะอยู่ครับ ชุดชั้นในแอโร่มีครับผม โซนนี้ด้านโน้นก็จะเป็น ของเล่นเด็กๆนะครับโซนโน้นมีของเล่นเด็กๆมีร้านอาหารมีอะไรต่างๆพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศโดยรวมๆนะครับคงไม่ได้เน้นว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ICC International เครือสหพัฒน์นั่นแหละครับ ก็จะมีสินค้าแบรนด์ต่างๆในเครือของเขามาเซลล์เยอะเลยครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เครื่องสำอางอะไรต่างๆมีเยอะครับ ซอยสาธุประดิษฐ์58นะครับหรือซอยประดู่1นะครับรู้จักกันว่าซอยประดู่1นะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรวมๆนิดหน่อยนะครับคงไม่ได้เน้นอะไรเพราะว่ามีเวลาน้อยครับมาส่งนักเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ อยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละครับนานาชาติคิงคอลเลจทะลุกันออกมา จะมีแบรนด์อันนี้ กีฬานะครับ ทั้ง มิซูโน่เลอคอกอะไรต่างๆนะครับ เยอะอยู่ เราสนแต่โน่นนะครับร้านค้าร้านอาหารนั่นแหละครับไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ แนะนำเพื่อนๆนะครับมาวันที่1-3ธันวาคมนี้นะครับ ICC Fair นะครับซอยสาธุประดิษฐ์58วิ่งจากสาธุประดิษฐ์เข้ามาก็คือซอยประดู่1นะครับทะลุออกถึง ใต้สะพานพระราม9ได้นะครับหรือมาจากทาง สี่แยกสาธุประดิษฐ์นะครับผมมาจากสี่แยกสาธุประดิษฐ์ก็คือตรงมาเลยโรงเรียนนานาชาติคิงคอลเลจมาก็เลี้ยวซ้ายปากซอยประดู่1ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าผ่านเลี้ยวผ่านเข้ามาที่ผ่านหน้าโรงเรียนนานาชาติคิงคอลเลจมาก็ได้นะครับประตูด้านหลัง ทะลุเข้ามาถึงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับคงไม่ได้เน้นว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับรายละเอียดข้อมูล ก็ มีงานแฟร์ประจำปีของ ICC International นะครับ ก็จะมีแบรนด์ชุดชั้นในเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายผู้ชายรองเท้าชุดกีฬาเครื่องสำอางอะไรต่างๆเยอะครับผม เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูโดยรวมๆนะครับ แนะนำครับวันที่1-3ธันวานี้นะครับ8โมงเช้าถึง2ทุ่มครับผม ICC Fair เครือสหพัฒน์นะครับสาธุประดิษฐ์58ไอ้นี่ดีกว่าครับ จัดเนื้อตุ๋นดีกว่าครับ เดินครับผมเกเหลาเนื้อตุ๋นครับผมในโรงอาหารของงานแฟร์ ICC ครับ กินข้าวก่อนแล้วผมไม่สนอะไรละโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูโดยรวมๆนะครับ แนะนำครับวันที่1-3ธันวานี้นะครับ8โมงเช้าถึง2ทุ่มครับผม ICC Fair เครือสหพัฒน์นะครับสาธุประดิษฐ์58โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันบ๊ายบายครับผมดีครับ